พอดีที่หมอพิเศษครับ โอเคอ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับ สีเขียวๆเนี่ยเป็นต้นกล้าของต้นจาน หรือภาษากลางเขาเรียกว่าต้นทองกวาวนะครับ หลายท่านเมื่อเอ่ยชื่อคำว่าต้นจาน ท่านจะรู้ทันทีว่าดอกมันออกดอกสีแดงบ้างดอกสีส้มบ้าง ซึ่งบานสะพรั่งในช่วงฤดูแล้งสวยงามมากครับ วันนี้นะครับสวนสุทธิชาติจะมอบต้นกล้าต้นจานหรือต้นทองกวาวนี้ให้กับผู้นำชุมชน ที่บ้านหนองกี่ตำบลยางอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อนำไปปลูกใน สระสาธารณะในชุมชน ซึ่งมีพื้นที่ ของสระประมาณเกือบ 20 ไร่นะครับ จะปลูกรอบๆขอบสระ เพื่อสร้างบรรยากาศให้เกิดความสวยงามนะครับ วันนี้ก็จะส่งมอบให้กับผู้นำชุมชนนำไปปลูกเนื่องในโอกาส วันที่ 12 สิงหา 2568 หรือวันแม่แห่งชาติ ซึ่งทุกปีเรามักจะมีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้กัน ต้นไม้เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งของโลกนะครับ เพราะว่ามันจะให้ความร่มรื่นให้ความสวยงาม แล้วก็ ทำลายก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งมันจะสร้างความร่มรื่น สร้างออกซิเจนให้กับชาวโลกเรานะครับ
ตัวไปเต่าคือเขาเลยยา
ส้มอัน
<laughs>